ทายคำลงท้ายด้วยสระอาสะกดด้วยมอม้าสองพยางค์นะคะ
ค่ะ
เตรียมตัว ประเทศไทย
สยามค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปรมาจ้า
ตำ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 สี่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 มาสี่มา
ดำดำดำด
สี่มาสี่เรียนสี่
สีอีหลี
ตำ
ำโอ้
โอ้บอกได้ใส่ฟังตัว
สี่ค่ะ
สองสามสี่ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การสู้รบ
สงคราม
ถูกต้องค่ะ
ตึงตึงตึง ตึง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 
ตึง ตึงตึงตึง
ตาแล้วแล้ว
ตึง
ตึงตึงตึง
แล้วแล้วแล้ว
สองค่ะ
แล้วแล้วแล้วตั้ม
หนึ่งสองตึม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ใส่อาหาร สองพยางค์นะ
ใส่อาหาร
ค่ะถ้าพูดพยางค์เดียวไม่ให้นะ
ใส่อาหาร
ยังวะ
จานชาม
ถูกต้องค่ะ
โอ้
ตัน
ไป
ดาดา
ตำตำ
ไปไป
ดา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 
ตำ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 สี่มาสี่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 ตัด
ไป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 แล้วมาแต่เต้านะตับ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 
สามจ้า
ตั้ม
ต่อนะคะ
จ้ะ
อ่า
เรียกผู้หญิง
เรียกผู้หญิง
ค่ะ
อีนั่งกับบอแมน
<laughs> อีนาง
อีหลากับบอแมน
อ่า
ลงท้ายด้วยสระอามอม้าค่ะ
อ่า เรียกผู้หญิง
ค่ะลงท้ายด้วยสระอามอม้าค่ะ
มาดามค่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ปอดมาดามทองเรียน
ค่ะ
มาดามทองเรียนได้สาม
เยอะจ้ะอ๋อ
สาม
จ้ะ หนึ่งสองสามจ้ะ
โอ้มาดาม
จ้ะ
ต่อนะคะ
โอ้ค่ะ
ผลไม้
มะขาม
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ยมาดามกินมะขาม
โอ้สาม
โอ้สาม
ได้สามอีกค่ะหนึ่งสองสาม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ขนมหวานที่ทำจากข้าว
ข้าวหลามค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เรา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 
เออ เอาเดี๋ยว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 เซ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 มาดามลงซีให้คอยนะมาดามมาดามทองเหรียญ
เราเรา เรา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  ข้าวหลามมาข้าวหลามมาแล
ข้าวหลามยัง้ควายเสียเอา
ว
หนัว กินข้าวหลามพี่น้องเอ้ย
ต่อนะคะ
ค่ะ
เตะบอล
สนาม
ถูกต้องค่ะ
โอ้
ตำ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 แต่ว่าเตะสนามเดี๋ยวจะไปเตะข้างหลังคา
อีเตียอยู่หน้าบ้าน
สีมาลงสีหน่อยมาดามมาดามสี
โอ้ได้อีหลี
โอ้ แล้วสักเอาสักเอา
บอกได้แท
สองสาม้
แท้
ลูกเจ้า
สี่ ตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
จ้า
เจ็บตีน
หนาม
อะไรน้ำ
อัน โดน
เหยียบน้ำ
เหยียบนะ
ยายแปรได้ค่ะ
โอ้ ยโอ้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 ยหนามหนามด้วย
ตอนทำเป็นตามตามตาม
เยี่ยมนะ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 
บอกแล้วนะคะเราตอบหนึ่งพยางค์ตอบสามพยางค์ไม่ให้นะเพราะว่าเราเล่นสองพยางค์
อย่าลืมเด็ดหนาม โอ้ เหยียบหนามก็ว่าว่าหนามมันนะ
ยายแป
เออสอง
ท้อง
สองค่ะ
นานอนอนามนำ
แนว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 
ตั้ม ตาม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 
เราใส่เกือบเนาะเรากับบุหูละว่าเราเหยียบน้ำ
หนามปะนะ
สบายดีไหม คือ
คำถาม
ถูกต้องค่ะ
ตาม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 
แต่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 
ตาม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 สบายดีบ่มาดาม
ค่อยยังตื่นบ่ทัน <laughs> ค่อยยังบ่ทันตื่น
ตื่นหรือยังมาดามเจ๊สาม
โอ้สามอยู่
โอ้
ตำตะลำตะ
สองสามตั้ม
โอ้
ลำตำตำมาตำมาตำตำตำ
ยายแปรไปแล้วต่อนะคะ เสือ
คำราม
ถูกต้องค่ะบูย
อ้าว
แต่
โฮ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 
โอ้ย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 เดี๋ยวมันมันเสียสาม
โฮโฮ
โอ
สาม้
สามค่
หนึ่ง
มัน
ะ
สองสาม
ว่ามันเสียคำล่ามไหม
จึง ฮึม ฮึม
คนเป็นขี้กันเยอะเลยนะกว่า
ต่อนะคะ ละเลยไม่ใส่ใจ
ละเลยไม่ใส่ใจ
อย่างน้อ
ละเลยบ่ใส่ใจ
ค่ะ
ละเลยไม่ใส่ใจ
ไม่ไต่ถามกับบ่แม่นโอ้ยบ่แม่นเออเออ
บ่แมน บ่แมนไม่ใส่
ไม่ไถ่ถาม
ไม่ใส่ถามละเลยไม่ใส่ใจ
สองพยางค์ค่ะที่มีสระอาแล้วก็มอม้าค่ะ
สระอามอม้า สระอามอม้ามองข้ามไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
เดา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 
เขามองข้ามเฮาน่ะเห็นบ่เออมองข้ามไปค่ะ
นี่ อืมแม่นแม่น
มองข้ามไปค่ะมาเซมาสี่เหลือจักดอกเหลือหา
เดี๋ยวอยู่หา
เหลือหามาสี่มาสองมาหนึ่งเออเอาให้มัน
หนึ่ง
โอ้สองค่ะ
เร็วสักอัน
มาหนึ่งมาสอง
หนึ่งสองตั้ม
ต่อนะคะ
ค่ะ
ป้า
ฉลาม
ถูกต้องค่ะ
เอา
เดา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 
เออเขาคิดว่าออก
สีติค่ะ ได้บ่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้มันเป๊ะเลย
ยักเดียวซีอยู่ตีมันบ่ได้
จี
มันเป๊ะเลยยายเลี่ยนต่อนะคะ
เออ
ค่ะ
เอาดีๆนะ
เอาดีๆ
ค่ะ
เวลา
ตีสาม
ถูกต้องค่ะนี่ตีเจ้าบ่รับบ่นอนยังบ่ขึ้น
เอาได้ เอาได้ขอยบ่หลับบ่นอนข่อยเรียนแต่โทรศัพท์
กรรมการ เมื่อใดข้อยก็เห็นเล่าอ่อนอยู่ตีสามเป่งเป่งเป่ง
อืม สอง
โอ้
หนึ่งสอง
คอยว่า
ยาย
จึง
แล้ว
เลี่ยน
ให้รับไปนอนแน่ตี
จะ
อืม
สามก็บ่นอน
ตาม
มึงต้องข่อยตามมึงจัง
ได้หรือเปล่าต่อนะคะเตรียมตัว
ค่ะ
ตันหาจัด อะไร
ปัญหาจัด
ได้ตอบเลยค่ะ
บ้ากาม
ถูกต้องค่ะ
บ้ากามติ มารอดวะ
ถามว่าไหนก็มึงมาจากคนโอ้เสีย
ว้ายสี่ค่ะ
ว้าสีอะไรเออ
มาถามมาไหนก่อนมึงจะมาจากคน
หนึ่ง
สองสาม
พอไปจ้า
อีกอันหนึ่งค่ะ
เลื่อน
เออ
โอเค
เลื่อนถามมาไหนก่อน
คันมึงมาแล้ว
มาจากคน
มึงมาจากคน
สี่
เออมึงมาสี่คนสิเออ
ห้ามแตกแถว
มึงห้ามแตกแถวนะถ้าแตกแถว ตายนะจ๊ะ
โอ้ย
ต่อนะคะ
ค่ะ
กล่าวร้ายทำให้เสียหาย
ประนาม
ถูกต้องค่ะมายายแปรจะจบหรือเปล่า
อ๊บ ปั๊บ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 มามาลูกลงตีจักดอกสามก็ได้สี่ก็ได้สามก็ได้สี่แม่เล่นมาดำมาดำ
ดาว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 
สีหลีสีหลี
จบเก ม
โอ้ยายแปรชนะจ้าเรามาลุ้นรางวัลกันเลยโอเค
โได้สีอีหลี ว่า
มา มาข้างหน้าจ้ะ
มา
มาข้างหน้าเลี้ยน
วันนี้บรรยากาศดีมากเลย เอาให้ได้นะ
อาบูมาลึกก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 ึกไอ้ลูกหลอกอย่าเอามา เอาเรียน
ปาดคือเมียนเถอะเธอบ่ได้อีหลีลูกหลอกเจ้าบ่เอามาอีหลี
โอ้
โอ้อย่าเอามาเด้อ
สุดยอดเลยค่ะ
ขอให้
ลูกหลอกอย่าเอามาลูกหลอก
<laughs> หลอกอีกแล้วข่อยหลอกอีหลี
แสดงว่าสีแดงเป็นของกรรมการ
ข่อยได้ดอกเดียวอันเดียวดันเดียว
ห้าสิบชมพูของยายแปร ว้ายแตกแล้วค่ะ
ตำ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 
ยายเลี่ยนสีน้ำเงินจ้ะ
สีไหน
น้ำเงินจ้ะ
โอ้หนึ่งร้อยบาทอยู
ได้ยังเรียน
ได้ลอยอ่ยู่จ้าได้ลอยอยู่
สีเหลือง สิบบาท โอเค
ดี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 อยู่เดดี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 ตึง
ดีดีดี ดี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 ตาละละตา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 มากามาจากคน
มากามาเลี้ยงแถวมาเลยสิบคนนะห้ามมาน้อยกว่านั้นฉันไม่ชอบ